เอาละฮะ น้องจ๊ะประจำที่เรียบร้อยแล้ว
จริงหรือไม่ครับที่คุณเนี่ยดังภายในช่วงข้ามคืนโดยที่ตัวคุณเองก็ยังไม่ได้ทันตั้งตัวเลยที่จะดังจริงหรือไม่ฮะ
จริงค่ะตอนแรกหนูรู้ข่าวจากพี่นักร้องอีกคนหนึ่งบอกว่าจ๊ะ รูปมึงอะ <laughs> เขาพูดแบบภาษาว่ารูปมึงอะขึ้นในเว็บอะเต็มเลย
ก็ธรรมดาลูก
<laughs> บอกกระทรวงวัฒนธรรมเขาจะเล่นจะติดคุกแล้วนะ <laughs> อย่างเงี้ยหนูตกใจ
กลัวไหมตอน
ตกกระใจ
กลัวกลัว
นั้นกลัวไหม กลัว
หนูโทรไปหาพี่ไผ่บอกพี่เอาคลิปออกเลยหนูกลัวหนูไม่ร้องแล้วแต่หนูก็ร้องเพลงนี้แหละแต่ไม่อยากเป็นจ้าคันหูเงี้ยใช่ตอนนั้นหนูที่เขาเอาคลิปลงอะก็ไม่คิดอะไรกันนะพี่แบบว่ามันคือการแสดงใช่ไหมแบบวงดนตรีแบบมันชินอะค่ะแล้วก็ไปเปิดบนรถตู้แล้วพี่ไผ่บอกจ้าเดี๋ยวพี่เอาคลิปนี้ลงนะหนูบอกค่ะก็เอาลงพี่ก็เฉยๆเหมือนแบบวงอื่นที่เขาเอาลงไม่
จริงหรือไม่ฮะแกรมมี่เอนเตอร์เทนเมนต์ติดต่อคุณเข้าแกรมมี่แล้วจริงหรือไม่ฮะ
บอกไม่ได้อะค่ะ
บอกไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้ จริงหรือไม่ที่ทุกวันที่หนูไม่เรียนแล้วหนังสือหนังหาหนูจะเต้นแต่คันหูเนี่ย
ก็ ไม่จริงเลยไม่จริงเลยแบบว่าดูไปดูได้เลยที่โรงเรียนหนูอะถ้าหนู
ยังไงลูกหนูที่ไหนครับตอนนี้
เรียนที่สุพรรณค่ะ
หนูเรียนที่
สุพรรณ
ค่ะก็หนูเรียนเสร็จประมาณ4
สุพรรณ
โมงเย็นหรือบ่าย 3อะไรประมาณเนี้ย
เรียนอะไรคะ
เรียนปริญญา
ปริญญา
ปริญญา
ค่ะ
ตรี
ค่ะแล้วหนูก็บอกว่าพี่ถ้าหนูเลิกเรียนก็มารับเพราะหนูจะขึ้นดึกอยู่แล้วประมาณเที่ยงคืนกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ง่วงเหรอลูก
ง่วงถึงบ้านก็วันนั้นเล่นสารคามถึงบ้าน7:30อะ2 โมงต้องมาเรียน หนูก็
คือยังไงหนูก็ต้องไปเรียน
ใช่ต้องไปเรียน
หนูจะไม่ยอมทิ้งการเรียน
ไม่ทิ้ง
เพราะอะไรทำไมหนูไม่ทิ้งการเรียนตัวนี้เงินก็มีแล้ว
หนูคิดว่า เงินมันเป็นกระแสเฉยๆใช่ไหมหนูก็
กระแส
ค่ะมันเป็นกระแส
คำพูดน่ารักมาก
และตอนนี้
ผมชอบคำพูดแบบนี้
ค่ะ
ผมชอบแบบน่ารักอ่ะแบบ
ทำไมนะลูกมันเป็นกระแส
ฟังแล้วแบบภาษาน่ารักอ่ะ
มันเป็นกระแสแล้วถ้าวันหนึ่งมันเงียบไปเงี้ยหนูและหนูไม่มีการเรียนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีการศึกษาหนูจะทำไง
หนูจะเอาอะไรกิน ยังไงหนูก็ต้องเรียน
ใช่หนูคิดว่าถึงจะเรียนไกลถึงจะไปเล่นไกลอย่างเงี้ยหนูก็ต้องเรียนนะคะ
ทุกวันนี้หนูเรียนที่ไหนนะคะโรงเรียนอะไรมหาลัยอะไรลูก
เรียนที่สุพรรณแต่หนูบอกไม่ได้
หนูบอกไม่ได้หนูบอกไม่ได้ปีอะไรแล้วลูก
บอกไม่ได้บอกไม่ได้นะฮะ
ปี 2
ปี
ปี 2
ค่ะ ค่ะ
2จริงหรือไม่นะฮะจริงหรือไม่ครั้งหนึ่งนะฮะคุณเคยนะครับคุณจ๊ะฮะเคยถีบหน้า นะฮะเคยถีบหน้า แขกที่ไปดูคุณเต้นเนี่ยเนื่องจากเขาเอื้อมมือมาจับของลับของคุณจริงหรือไม่ฮะ
โอ้จริงค่ะ
จริงนะฮะ
ค่ะถีบเลยแต่ไม่โดนแบบว่าหนูเล่นเวลาหนูเล่นหนูก็
ยังไงฮะ
เล่นกับคนที่เล่นกับหนูอะแบบมีผู้หญิงกลุ่มหนึ่งเขาเล่นกับหนูก็เล่นอย่างเงี้ยและ ผู้ชายคนนี้เขาเดินมาแบบ ตั้งหน้าตั้งตาเดินมาเลยหนูก็คิดว่าตบรางวัล <laughs> มาถึงกระโดดขึ้นมาเลยอะไม่ใช่ตัวกระโดดนะแบบเอื้อมมือมาจะจับของหนูเงี้ยแต่ไม่โดนหนูก็ถีบไปเลย
ถีบหน้าเลย
ใช่ถีบมา
โดนไหม
ไม่โดน
โดนหน้าเขาไหม
แล้วหนูก็บอกว่าเต้นให้ดูนะคะไม่ได้เต้นให้จับหนูบอกอย่างนี้
จริงหรือไม่น้องจ๊ะฮะเคยถูกเสนอซื้อบริการนะฮะจากผู้ชายคนหนึ่งนะฮะในราคา 100,000 บาทจริงหรือไม่ฮะ
จริงค่ะ
จริงนะฮะ
แต่เขาไม่ได้มาเสนอกับหนูงี้เขา ไม่ใครติดต่อหนูได้ต้องเป็นเบอร์พี่ไผ่อย่างเดียว
เขาโทรบอกว่าไงคุณไผ่ฮะ
เขาบอกว่า ให้100,000 บาทขอ2 ชั่วโมง
อ๋อ100,000 บาทขอ2
ครับผม
ชั่วโมงคุณไผ่ตอบกลับไปว่า
ครับผม ผมว่าเป็นนักร้องนะ ไม่ได้ให้อะไรให้บริการทางโรคจิตอะไรอย่างนี้
อ๋อ
แล้วทุกวันนี้มีติดต่อมาบ่อยไหมฮะ
มีประมาณถ้านับครั้งได้ก็ประมาณ ไม่เกิน5ครับไม่เกิน5 ราย
ก่อนหน้านี้หนูลำบากมากไหมลูกชีวิต
ก็มากไหมก็บ้านหนูก็ไม่มีอ่ะ
หนูไม่มีบ้าน
ไม่มีเหมือน
บ้านไม่มี
มีบ้านแต่บ้านหนูไม่แบบว่า
ไม่ได้มีสตางค์อะไรเยอะแย
มีใช่ไม่มีตังค์เหมือน
อ๋อไม่มีสตางค์
ะ
แบบว่า
พ่อแม่ทำอะไร
เด็กคนอื่นที่พ่อแม่หนูเมื่อก่อนเป็นลิเก
พ่อแม่อ๋อ
ใช่หนูก็แบบว่าคุกคีกับเป็นศิลปินเงี้ยตั้งแต่เด็กเลยเพราะที่บ้านหนูพ่อแม่ ที่บ้านอาเป็นนักร้องเป็นลิเกหมดอ่ะ
ฮะ
ค่ะก็ร้องเพลงเล่นลิเกตั้งแต่เด็กๆอ่ะแต่พออยู่ป.6 ก็ไปร้องเพลง
ถามจริงๆนะน้องจ้าหารายได้ที่บ้านเนี่ยนะฮะเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่อันนี้คือตอนที่เราไม่ได้มาเป็นเทอร์โบนะเมื่อก่อนนี้
ใช่ ที่บ้านหนูมันไม่เป็นเดือนนะพี่แบบว่าที่บ้านหนูตอนนี้เขาทำตะกร้าจากสารหวายรับเหมามาอีกทีอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีรถมารับเงี้ยมันไม่ได้กำหนดว่าเดือนนี้จะได้เท่าไหร่แต่คือว่าเสร็จเมื่อไหร่ก็ต้องส่งประมาณนั้นค่ะ
เป็นชิ้นคิดเป็นชิ้น
หลักพัน
หลักหมื่น
หลักหมื่นก็เยอะอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
ก็นางเขาบอกนาง
ก็เยอะอยู่
ก็ไม่ได้จะมีแต่
ก็ไม่ได้แบบ
ถ้ามุดหลักหมื่นแต่ต้องมาดูว่าแชร์กันว่ากี่คนล่ะในครอบครัวเขากี่
ค่ะค่ะ
อ๋
ในครอบครัวลูกมีกี่คน
ค่ะ
อ
มี4 คน
สี่คนก็ตกเดือนละ2,000 กว่าบาท
ค่ะ
ต่อคนมันมาตี
ฮะ
per head แล้ว per ต่อหัวเนี่ยมันจะเหลือแค่เดือนหนึ่ง2,000
อืม อืม
กว่าบาทพี่เนี่ยเป็นคนที่เข้าข้างหนูเพราะว่าพี่ไม่อยากให้หนูไปขายยาเสพติดพี่ไม่ได้อยากให้หนูไปเป็นเด็กสก๊อยพี่ไม่อยากให้หนูไปฆ่าคนตายไปจี้ปล้นแต่หนูมาทำงานร้องเพลงเขาไปด่าว่า
อืม
เหมือนไปด่าถึงบุปการีหนูความรู้สึกของหนูเป็นไงหนูระบายออกมาเลยลูก
อืม
หนูก็ สงสารพ่อแม่
หนูสงสารพ่อแม่
ทุกวันนี้
ใช่แต่พ่อแม่หนูก็บอกหนูอะ เขาก็ใจหนูที่ว่าหนูทำงานเพราะว่าเขารู้มาแต่แรกแล้วว่าหนูร้องเพลงเป็นอย่างนี้ใช่ปะ นั่นแหละ แต่ คนรอบข้างก็ไม่รู้อะ หนู <laughs> ไม่อยากให้เขาเดือดร้อนพ่อแม่
มันเสียใจเนาะ
ทุกวันนี้คุณพ่อคุณแม่ พูดอะไรบ้างไหมฮะ
คุณพ่อแม่บอกหนูว่าไงบ้างลูก
ไม่พูดอะไร
ไม่ได้
แต่
บอกไหมขอไหม
ว่าอะไรเข้าใจ
ร้อง
ก็อยากจะร้องเพราะ
เพราะมันเป็นอาชีพของหนู
โอเค
หนูคิดว่า คนมองอ่ะหนูไม่รู้ว่ามองไงแต่ มันเป็นอาชีพอะค่ะมันเป็นอาชีพที่แบบ หนูอยากให้คนดูมีความสุขกับหนู ถ้าหนูร้องแบบไม่สนุกเงี้ยคนดูมามันก็ไม่สนุกกับหนูคนที่จ้างหนูไปเขาก็อยากแบบว่าให้งานสนุกใช่หนูก็ ร้อง
มีหน้าที่ entertain คนดูไปแค่นั้นเอง
ใช่
โอเค
วันนี้เราบอกไว้ก่อนไม่มีการเตรียมสคริปต์
ไม่มี
ในไม่มีสคริปต์ให้น้องดูทุกอย่างสดหมด วันนี้
น้องจ๊ะฮะ ช่วยโทรศัพท์นะฮะหาทางคุณเอกชัยด้วย ได้ข่าวคุณเอกชัยเขาตามหาตัวน้องอยู่ <laughs> เขาจะให้น้องไปร้องเพลงหมากัดกับเขาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะ
จริงๆแล้วทุกคนคงเป็นกำลังใจให้หนูสิ่งหนึ่งที่วันนี้สัมภาษณ์เนี่ยอาจจะไม่เหมือนคนอื่นฮะ
ฮะ ครับ
น้องเขายังตอบว่าถ้าสมมติเขาย้อนเวลากลับไปได้เขาก็จะร้องอย่างนี้แหละ
เขาก็จะร้องเพลงคันหูนะฮะ
และนี่คืออาชีพของเขาใครอย่ามาดูถูกอาชีพของเขา
อ่าฮะ โอเคนะครับ
ขอเสียงปรบมืออีกสักกำลังเป็นกำลังใจกับน้องจ๊ะฮะ ขอบคุณนะลูกนะเป็นกำลังใจให้หนูนะ
เอาละ